ว่าต้นนี้แม่นเอ่อต้นผักจุ๋มป๋าบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่พี่น้อง ผมก็บ่ทันเคยกินดอกแต่ว่าสิเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งกัน มีฮอดดอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอก นี่ ก็จักแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมไปเห็นใน YouTube มาหลายช่องอยู่ครับผม เป็นลักษณะนี้ล่ะแล้วสิเข้าไปศึกษาอีกอยู่ เข้าไปเบิ่งอีกอยู่นี่ งามอ่อนดีขนาดพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง การเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดเคยกินก็เม่นมาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็แม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่ทันได้เคยลองกันล่ะ นี่ เอ่อคนทางภาคเหนือเพิ่นมักกินกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าภาคอีสานเฮาจะเอิ้นต้นอิหยังบ่ฮู้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง แถมเบิ่งดอกนะ นี่ดอกเป็นแนวนี่ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องสวัสดีครับ